รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
วันนี้ครับเราจะเดินทางไปที่เกาะจิกกันครับเขาบอกว่าบนเกาะจิกแห่งนั้นครับเป็นเกาะที่มีพลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและเป็นชุมชนที่เข้มแข็งเป็นอย่างมากครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตครับบนเกาะแห่งนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีพลังงานเลยเลยทำให้ผู้คนบนนั้นครับใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเป็นอย่างมากแต่ในปัจจุบันนี้ครับบนเกาะแห่งนั้นมีพลังงานใช้แล้วมีไฟฟ้าใช้แล้วอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นพลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษและมลภาวะทางอากาศครับวันนี้จะไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงครับ เอาละครับตอนนี้เกาะจิกก็อยู่ด้านหน้าของเราแล้วครับเรามาลงเรือที่ท่าเรืออ่าวกระป๋องครับใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงเกาะจิกครับ ที่เกาะจิกเป็นชุมชนขนาดเล็กครับดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายพึ่งพาตนเองถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอาชีพหลักของคนในชุมชนนี้ก็คือการทำประมงมีประชากรเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนครับแต่ก็ประสบปัญหาที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแต่ด้วยภาวะการเป็นผู้นำของผู้นำชุมชนอย่างผู้ใหญ่แต๊กที่เป็นคนไม่หยุดนิ่งแสวงหาความรู้ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆรวมถึงทุกคนในชุมชนครับให้ความร่วมมือกันสร้างโอกาสต่างๆมากมายครับทำให้เกาะจิกกลายเป็นเกาะนำร่องในการใช้ไฟฟ้าพลังงานทดแทนแบบผสมผสานจากธรรมชาติอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอ้าว
ผู้ใหญ่แต๊กใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาด้วยเหรอน้องนิว
มาครับผู้ใหญ่แต๊ก
เดี๋ยวขึ้นมาพักผ่อนก่อน
เหยียบบนนี้นะผู้ใหญ่แต๊กนะ ไป
โอเคขึ้นเลยครับ
ขอบคุณครับอ่าผู้ใหญ่แต๊กสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องนิว
ครับวันนี้อยากจะมาคุยกับผู้ใหญ่แต๊กสักหน่อยเพราะเราบอกไปเมื่อต้นรายการแล้วว่านี่แหละครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
แต่ก่อนเกาะจิกเป็นเกาะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยแต่
ครับผม
ด้วยความเข้มแข็งด้วยความไม่ยอมแพ้ของผู้ใหญ่แต๊กกับทุกคนในชุมชน
ครับ ชาวบ้านร่วมมือกันด้วยครับผม
ใช่ทุกคนในชุมชนเลยนะครับทำให้เกาะจิกแห่งนี้ตอนนี้มีพลังงานสะอาดใช้เรียกว่าเป็นพลังงานที่ไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้ผมขอมาคุยกับผู้ใหญ่แต๊กหน่อย
ครับ ครับผม ครับผม
ถึงข้อมูลต่างๆว่าผู้ใหญ่แต๊กทำยังไงชาวบ้านร่วมมือกันยังไงวันนี้ได้คำตอบแน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน เดินทางมาเหนื่อยๆ
ได้ครับผู้ใหญ่แต๊ก
ดีครับ
ได้ครับมากินน้ำกินท่ากันก่อนครับโอ้โหผู้ใหญ่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่
เงียบใช่ไหมฮะเงียบมากเลยครับผม
เงียบสงบแล้วก็มีลมมาเป็นช่วงๆวิวก็สวย
ครับ ครับ
นี่ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าในสมัยก่อนถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยรู้มาว่าบนเกาะแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าเลย
ครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วเขาอยู่กันยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
มืดมืดสนิท คือสมัยก่อนน่ะใช้ตะเกียง เป็นตะเกียงใต้ ตะเกียงแก้ว ตะเกียงโคม แล้วก็มีบางบ้านมีฐานะก็มีตะเกียงเรือครับผม แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันจะมีเครื่องปั่นไฟใช้
อืม
ปั่นแล้วมันก็เกิดมลภาวะนะ ทั้งทางเสียง
อืม
ทางควัน
ครับ
ฮะ
ถือเป็นปัญหา
สมัยก่อน ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วนอกจากเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรแน่นอนพอเรื่องมีเยาวชนมีเด็กการศึกษาก็ส่งผลเรื่องการทำกันบ้งกันบ้านเวลากลางคืนก็จะยากหน่อย
ถูกต้อง ครับอ่า ใช่ครับ ครับ เด็กเรียนสมัยก่อนนะ แม้แต่รุ่นผมเนี่ย ทำการบ้านยังต้องจุดตะเกียง ในเรื่องของการศึกษามันก็จะด้อยกว่าเด็กในเมืองเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อยอดมาในเรื่องการถนอมอาหาร
อืม
สมัยก่อนต้องซื้อน้ำแข็ง มันก็ต้องมีเรือขนส่งมาเป็นเที่ยวๆใช่ครับใช่ครับ
อืม ก็ต้องไปเอาบนแผ่นดินใหญ่เพื่อมาที่เกาะ
ก็ทำประชาคมประชุมส่งหนังสือไปทั้งจังหวัด ส่งจังหวัด ส่งกระทรวง
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็ส่งทางกระทรวงพลังงาน ก็ส่งนักวิจัยจาก อ่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ครับ
นะ มา มาร่วมสำรวจพูดคุยกับพวก พวกเรานะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ครับผม
โอ้ย้อนกลับไปก็
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ครับผม คิดร่วมกันนะฮะ ออกแบบระบบครั้งแรกก็เป็นพลังงานทดแทนแบบผสมผสาน
ครับ
มีกังหันลม มีดีเซล
อืม
นะฮะ มีโซลาร์เซลล์ ก็จริงนะ มีการพัฒนาหลายเฟสนะ เพิ่มแผงโซลาร์จาก เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ย เพิ่มมาเป็น คือตอนนี้ก็ร้อยกว่ากิโลวัตต์ จ่ายไฟจากพลังงานทดแทนเซลล์แสงอาทิตย์นะฮะ ได้ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานทั้งหมดในเกาะ
อืม อืม ก็คือเรียกได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยบนเกาะจิกเองเนี่ย
ครับผม ครับผม
พึ่งพาตัวเองได้โดยใช้พลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานสะอาดนั่นเอง
ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ มีความมั่นคง มี มีความเสถียร พูดได้ว่าจ่ายไฟได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไฟไม่ดับเลยตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
นี่แหละครับนี่คือความรู้นี่คือประสบการณ์ที่ทั้งผู้ใหญ่แต๊กแล้วก็คนบนเกาะจิก
ครับ ครับผม
ได้เรียนรู้และพัฒนาร่วมกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพลังงานสะอาดบนเกาะจิกมีอะไรบ้างและน่าสนใจขนาดไหน
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บริเวณนี้ตรงนี้คืออะไรครับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อบริเวณนี้จะเป็นวัดฮะที่พื้นที่ของวัดนะฮะ
ครับ
ครับผมเนี่ยคือเหมือนเหมือน center ของหมู่บ้านวางพื้นที่วางระบบเอาไว้ดี นะเพราะด้านขวามือก็เป็นโรงเรียน นะโรงเรียนลานกีฬาแล้วก็ถัดไปก็คือศูนย์เรียนรู้
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็
ขวามือนี่เป็นประปาหมู่บ้านครับซึ่งก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกันฮะปั๊มน้ำจากบ่อน้ำขึ้นมาเก็บไว้ที่ถังประปาแล้วก็จ่ายลงไปให้ชาวบ้านใช้
อ่าครับ ครับ ครับ
มีมิเตอร์เหมือนเหมือนบนฝั่งเลยครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าค่าน้ำเนี่ยหน่วยละ หน่วยละสิบบาทเพียวๆไม่มีแวตไม่มีค่าบริการ
อืม
สิบบาทเพียวๆที่เรากำลังเดินมานะฮะ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทนแบบผสมผสานเป็น microgrid ของของเกาะจิก ถ้าตัวระบบใหม่นะไม microgrid ของหมู่บ้านแผงจะอยู่บนหลังคาวัดฮะ
ครับ
ทั้งทั้งหมดจะเจ็ดสิบสองกิโลวัตต์
นี่คือแผงโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
ระบบใหม่
ตัวนี้เป็นห้อง control ของระบบใหม่
ครับ
ด้านนี้จะเป็นห้องแบตเตอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดเปิดห้องไว้ก่อน
อ่าอันนี้เรียกว่าที่เก็บไฟฟ้า
ข้างในติดแอร์ครับก็ ห้องนู้นเนี่ยจะเป็นห้องควบคุมฮะมีห้องมีอินเวอร์เตอร์แล้วก็มีระบบออนไลน์อยู่ส่วนห้องนี้ก็เป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตทั้งหมดนี่มีความจุสองร้อยหกสิบหกกิโลวัตต์อาว
ก็คือ ครับก็คือต้องบอกว่านี่คือภายในห้องแบตเตอรี่
ถูกต้องครับ
ถ้าพูดกันภาษาเข้าใจง่ายๆเลยคือพอเรารับแสงจากโซลาร์เซลล์มา
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีแบตนี้ก็จะถูกนำไปใช้ทันทีคือใช้ได้แค่กลางวัน
ใช่ครับมันมันมันก็ใช้ได้แค่กลางวันครับผม
อันนี้เพื่อเก็บแล้วใช้ในเวลากลางคืน
เก็บ เอาไว้ใช้ในเวลากลางคืน
หรือว่าเวลาที่แดดน้อยไม่มีแดด
แดดน้อยมีฝนไม่มีแดดครับแล้วก็ชาร์จเข้ามาเก็บในแบต
อ่า อ่า
ครับผมนะนี้จากแบตก็มันจะเป็น
ห้อง control
มีห้อง control มีอินเวอร์เตอร์
อ่า
ฮะตัวเปลี่ยนไฟจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบ
อันนี้ก็คือ ระบบนี่คือไฮเทคเลย
ถูกต้องครับ
เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก
ครับผมถูกต้องครับ
ทำให้อย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้สามปีแล้วที่ผ่านมานี่คือ
ใช่ครับ ไฟไม่ดับเลย
ไม่มีเลยไฟดับ
ถูกต้องครับ
กลายเป็นว่าใช้งานได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก
ครับผม ครับผมไอ้ส่วนด้านด้านนู้นนะก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะสตาร์ทตัวเองขึ้นมาก็ต่อเมื่ออ่าระบบเก่าซึ่งสำรองมันหมดแล้วเป็น
ๆอ่ะไปดู สำรองของสำรอง
ถูกต้องเป็น backup สามเขาจะเป็น auto start จะสตาร์ทตัวเองขึ้นมาถูกต้องครับ
วันไหนที่เกิดเหตุการณ์จำเป็นต้องใช้เขาจะได้
ถูกต้องครับ
ใช้ได้ทันที
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องมาบูตไม่ต้องมาเสียอะไรกันจะได้รู้ด้วยว่าเครื่องนี้ใช้งานได้อยู่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าโอเค
ครับผม
ก็ตรงนี้นะครับถือว่ารวมแผงโซลาร์เซลล์แล้วตั้งแต่ยุคแรกคือด้านหลัง
ถูกต้องครับด้านหลังครับ
อันนี้ยุคสองเรียกว่าเจนสอง
ยุคสอง ครับเฟสสอง
และเฟสสามอยู่ข้างบนนู่น
เฟสสามครับผม
อยู่บนหลังคาวัดก็เป็นเป็นเกาะที่ใช้พลังงานสะอาดมาอย่างยาวนานใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้
ครับผม ครับผม
ในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเลี้ยงชุมชนของตัวเองบนเกาะจิกแห่งนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือห้องแบตเตอรี่
ครับผม
ที่เยอะแยะมากมายเลยผู้ใหญ่
ครับผมนะฮะอันนี้คือแบตเป็นแบตแบบตะกั่วกด
ครับ
ใช้เติมน้ำกลั่นรุ่นเก่ายุคที่มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีทำไว้ร่วมกับชาวบ้านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจนหนึ่งครับ
เจนหนึ่งเลยนะนี้เริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ
เจนหนึ่ง ครับผมโดยโดยของของที่เรามีอยู่เนาะแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ทิ้งของเก่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าได้ใหม่แล้วทิ้งเก่าเราก็ฟื้นฟูแบตนะฮะปรับปรุงเรื่องสายขั้วต่อต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วฟื้นฟูสภาพแบตให้ให้กลับมามีประสิทธิภาพกว่าเดิมใช้เป็น backup หรือว่าสำรองจากระบบใหม่
ครับ
นะฮะกรณีที่มีฟ้ามีฝนตกมากๆพอไฟมันหมดลงปุ๊บเนี่ยระบบเนี่ยจะทำหน้าที่จ่ายโดยเราติดตั้งระบบ
ทำงานต่อ
เอ ที เอส เชื่อมกันไว้
ครับ
ฮะจ่ายอัตโนมัติเลย
มีไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์มาแล้วจ่ายไปยังบ้านเรือนต่างๆเรามีกฎข้อบังคับยังไงบ้างครับหัวหน้า
ครับก็มีมีการเก็บค่าไฟที่นี่กำหนดค่าไฟหน่วยละสิบสามบาททีนี้เราเราก็ซื้อขายกันซื้อแบบจ่ายก่อนใช้คือทุกครัวเรือนเนี่ยเขาจะมีมิเตอร์เป็นแบบ smart meter
ครับ
เป็นมิเตอร์เติมเงิน
อยู่ที่ทุกบ้านเลยทุกเรือนทุกครัวเรือนเลย
ที่บ้านทุกบ้านเลย ครับแล้วเขาก็มาซื้อไฟบ้านนี้ต้องการซื้อกี่หน่วยจะมีน้องให้บริการทุกวันพุธที่ศูนย์เรียนรู้ฮะ ทำหน้าที่ขายไฟที่วิธีการขายไฟเนี่ย เขาก็จะมาซื้อเราแล้วเรา สมมุติเขาซื้อสิบหน่วยเจ้าหน้าที่ก็จะคีย์ลงเครื่อง
สิบหน่วย
สิบหน่วยหมายเลขมิเตอร์ที่เท่านี้ หนึ่
ร้อยสามสิบบาท
งร้อยสามสิบบาทแล้วเครื่องมันจะปริ้นสลิปออกมา
ครับ
เป็นรหัสยี่สิบหลัก แล้วก็ไปป้อนที่มิเตอร์
อื
กด enter ไฟมันก็จะบรรจุในมิเตอร์ได้เลย
ม ปุ๊บ สิบหน่วย
ใช่ครับ
ส่งให้เลย
ครับมิเตอร์ แบบเติมเงินนะฮะตรงวัตถุประสงค์เลยคือหนึ่งเป็นการใช้พลังงานแบบพอเพียง
ครับ
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะใช้เท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็
มันสามารถ
จ่ายเท่านั้น
ใช่มันสามารถควบคุมได้เราดูที่มิเตอร์ได้ว่าไฟเราเติมมาสมมุติเราเติมมายี่สิบหน่วยใช้ไปแล้วเหลือกี่หน่วยเราควรจะประหยัดตรงไหน
มีบอกตลอด
แล้วเวลามีตังน้อยก็ไปเติมน้อยได้สิบหน่วยก็เติมได้
อืม
มีเยอะเราก็ไปเติมเยอะห้าสิบหน่วยก็เติมได้ร้อยหน่วยก็เติมได้เขาเรียกการใช้พลังงานแบบพอเพียง
อืม โอเค อ่าครับอย่างที่เมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่บอกว่าทุกวันพุธก็ชาวบ้านก็จะมาที่ศูนย์เรียนรู้เพื่อมาซื้อไฟ
ถูกต้องครับ ครับมา ซื้อไฟครับผม
สิบสาม บาทต่อหน่วย
ครับผม
ทำยังไงเดี๋ยวเรามาทำให้ดูดีกว่าเป็นตัวอย่าง
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมให้ทางนิวสาธิตให้เติมไฟ
อ่า
เติมไฟบ้านผมให้เลย
อ่า
มิเตอร์หมายเลขสาม
มิเตอร์หมายเลขสามก็จะมาตรงนี้นะชาวบ้านทุกคนก็จะมาต่อคิวกันเลยแล้วก็มาตรงนี้ว่าอ่าขอ
เดี๋ยวอ่า ถูกต้องถูกต้องครับ เดี๋ยวเอาเอาสักสิบหน่วยพอ
สิบหน่วย
สิบหน่วย
ขอเติมไฟสิบหน่วยครับบ้านหมายเลขสาม
ครับ
ก็หน่วยละสิบสามบาทเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ
ถูกต้องครับ
เราก็จะจ่ายหนึ่งร้อยสามสิบก่อนเลย
ครับผม
ขอบคุณครับอ่าเราได้มาแล้ว
ได้แล้ว นี่ฮะ
นี่นะครับใบเสร็จหนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็จะมีเลข
อ่า
ที่ผู้ใหญ่บอกอ่ายี่สิบหลักนะครับเราก็จะนำยี่สิบหลักนี้
ฮะเดี๋ยวเราจะไปไปไปกดที่มิเตอร์
กดดูว่าปุ๊บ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 พอกดเสร็จปุ๊บมิเตอร์ก็จะขึ้นเลยว่า
ใช่ ใช่
ไฟสิบหน่วย
ครับผม
สามารถใช้ได้เติมเข้าไปแล้ว
อ่ามันขึ้นกี่หน่วย
ง่ายๆก็เหมือนเติมตังค์
ถูกต้องครับ
เติมตังค์โทรศัพท์นี่แหละเติมเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
ครับ มันมันง่ายพอเติมโทรศัพท์ตรงที่ว่าไม่ต้องไปกดสี่เหลี่ยม ไม่ต้องไปกดดอกจัน นะฮะ กดเลขยี่สิบหลัก แล้วกด enter ไฟโชว์ขึ้นเลย
จบเลย จบเลย
ว่าตอนนี้คุณมีพลังงานอยู่กี่หน่วย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าที่เราไปที่ตรงศูนย์การเรียนรู้
ครับ ครับ
เติมเงินมาแล้วสิบหน่วย
อ่า ไปซื้อไฟเติมเงิน
ซื้อไฟมาก็คือกลับมาที่บ้านของ
ครับผม ครับ
ใครก็แล้วแต่เนี่ย
ถูกต้อง
ตรงตามหมายเลขที่เราแจ้งไว้เบอร์สาม
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือตู้เบอร์สามนี่เราเห็นอยู่
ครับ ครับเบอร์สาม
เราก็จะเอาเลขยี่สิบหลักนี้เติมเข้าไป
ป้อนเข้าไป เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าเรามี
อ่า ตอนนี้เรามีไฟอยู่เท่านี้นะครับ
อ่า สามสิบเก้าจุดสาม สามสิบสาม หน่วย
เรามีไฟอยู่เท่านี้นะครับตอนนี้เราก็จะกดเลขยี่สิบหลัก
ครับ ครับ
ที่เราได้มาเข้าไป เรียบร้อยก็กด enter
โอเค
อ่า
สักครู่ครับอ่าบรรจุฮะ
นี่ขึ้นว่าเราเติมไปสิบหน่วย
ฮะ โชว์มันโชว์ว่าเรา
นี่นะเลขสิบนะครับ
เราเอาไฟไปใส่สิบหน่วย
ถูกต้อง แล้วก็ตอนนี้ไฟ สี่สิบเก้าจุดสามสาม
ครับผม บวกขึ้นมา
ก็เพิ่มขึ้นมาสิบหน่วย
ใช่ครับ
นี่แหละครับนี่คือพลังงานสะอาดที่ทั้งใช้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยครับเอาละที่นี่นอกจากพลังงานสะอาดแล้วยังเด่นเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
อ่ามาครับผู้ใหญ่ นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น อ่า ปะการังเทียม แล้วเป็นหญ้าเทียม สาหร่ายเทียม แล้วก็เป็นซัง ซังทางมะพร้าวไปในตัวด้วยฮะ
นี่นะครับ
ใช่ครับผม
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับผมอันนี้คือปะการังเทียม
ครับผม
ผู้ใหญ่อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันมันเริ่มยังไงแล้วเหล็กเหล็กแล้วก็เป็นโครงยังไงนะครับ
อ่ะ คือตอนนี้เราใช้โครงเหล็กนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบมาตรฐานของกรมประมงเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปูน
ครับ
ซึ่งมันมีน้ำหนักมาก แล้วก็ไม่เหมาะกับ ทิ้งพื้นที่น้ำตื้น
อ่า
นะฮะทีนี้เราก็ย่อขนาดมาแล้วใช้เหล็กกล่องกันวันไนท์อันนี้ก็คือ
อ่า
อ่าหญ้าเทียมหรือสาหร่ายเทียม
อ๋อ
ติดเข้าไปด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็ใช้ทางมะพร้าวซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ
ครับ
เป็นซังทางมะพร้าวไปในตัวเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ติดเข้าไปพอระยะประมาณ สามสี่ เดือนขึ้นไปเนี่ย ไอโครงปะการังเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกเพียงภูเขาไฟพวกหอยพวกแพลงก์ตอนมาเกาะละไปนานๆมันจะเกาะเป็นก้อนเป็นฟอสซิลเป็นโครงปะการังเลย
ครับ อ๋อ แล้วอย่างนี้เราเราปล่อยลงไปเนี่ยระยะเวลาที่เขาอยู่ได้นี่ประมาณประมาณกี่ปีผู้ใหญ่
ครับ อ่าสิบกว่าปีฮะ
สิบกว่าปีเลย
สิบกว่าปีครับ
กาลเวลาก็ทำให้เขากลายเป็นโครงขึ้นมาแล้วเขาก็กลายเป็นบ้าน
ใช่ถูกต้องครับ เป็นบ้านปลา
ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยไป
ใช่ครับปลาปู
แล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่เอาไปทิ้งบริเวณไหนบ้างครับ
มาอาศัย อ่างานตัวเนี้ยเราไปทิ้งบริเวณที่หมู่บ้านนะกำหนดจุดอนุรักษ์ไว้
ครับ
ประมาณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งกิโลเมตรเป็นจุดอนุรักษ์ซึ่ง ห้ามเรือที่มีเครื่องมือ
อ่า
ทำลายล้างเข้ามานะครับแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าเราให้เรือที่ใช้เครื่องมือเชิงอนุรักษ์นะฮะเข้ามาประกอบการได้อย่างเช่นลอบปลาหรือว่าตกปลา
ครับ ครับ
มันก็ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวไปด้วย
ไหนๆมาแล้วขอขอลองช่วยสักนิดนึงได้ไหมนี่เสร็จยังครับ
ได้ครับผม
ยังนะ
ครับผม
นี่นะครับอันนี้ก็คือสาหร่ายเทียม ที่จะให้พวกแพลงก์ต้อนพวกอะไรลาวาแค่หินหินลาวาหินภูเขาไฟ
ครับผม ใช่ครับ
มาเกาะ
ใช่ครับถ้าลักษณะนี้ลงไปมันจะเหมือนเป็นบ้านปลา
ครับ
เป็นบ้านปลา
มันเขาจะไปหลบด้านใน
ใช่ครับ
อ่า
ฮะปลาเข้าเร็ว ได้ทางมะพร้าว ใช่
ทิ้งสามวันปลาเข้าเลยครับคุณลุง
ปลามาครับ ครับ
โอ้นี่แหละครับนี่คือการนำเอ่อเรียกว่าวัสดุที่เป็นเหมือนว่าจะเป็นขยะที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์ในอีกด้านหนึ่งได้
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เมื่อกี้ดูมาแล้วการทำปะการังเทียม
ครับผม
ทรี in วัน
ครับ ครับผม
แล้วก็เพิ่มผลผลิตจริงๆเมื่อกี้ถามคุณลุงชาวบ้านก่อนนี่คือลดน้อยลงเยอะมาก
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
พอทำก็เห็นเห็นผลเลยล่ะทั้งปลาทั้งกุ้ง
ครับผม ครับ
มองอะไรครับผู้ใหญ่
อ๋อมองกำลังเรากำลังจะหาทางเข้าไปดูเขาเขาแกะกุ้งกันนะพอดีมีเรือเข้ามา
พอดีเลย
ใช่ครับ
อ่าโอ้นี่นี่กุ้ง
ติดนะเห็นไหมเป็นราวเลย
โอ้โหเยอะมากกุ้งแชบ๊วย
นี่ฮะ ครับ
ไปจากนี่ไกลไหมหัวหน้า
เอ่อ
เกาะช้าง
ใกล้ๆเกาะช้างครับ
เกาะช้าง
ครับ ครับ
นี่ไปเกาะช้างเลยนะวันนี้
อ่า
เห็นเขาบอกประมาณห้าสิบหกสิบโล ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากได้มาได้เนาะห้าสิบกว่าโลเนาะ
ได้เนาะเจ๊รักเนาะ นะ
โอ้โห
อ่ากุ้งสดๆครับก็เป็นหนึ่งในผลพวงของการทำเรื่องการอนุรักษ์นะฮะ
ครับ
ทั้งทั้งปะการังเทียมทั้งอ่าซังเชือกสลายเทียมอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละครับพอทะเลมันมีระบบนิเวศดีขึ้นฮะมันก็มีกุ้งมีปลา
สมบูรณ์มาก
ครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่อ
อ่ะ
ไปตรงจุดชมวิวตรงสุสานหอย
ได้ครับอ่ะไปเที่ยวต่อครับ
ครับผม โอเคครับผม นี่ครับที่เราเหยียบอยู่นี่ฮะ เปลือกหอยทั้งนั้นเลยหนาหลายเมตร
นี่คือธรรมชาติเราไม่ได้ทำนะ
ธรรมชาติ ใช่ครับ
พอตั้งแต่เดินเข้ามาตรงบริเวณนั้นมาถึงบริเวณนี้นี่คือมีแต่เปลือกหอยเลย
ครับเนื้อที่ประมาณประมาณสองไร่ฝ่า
ยาวลงไปนู่นเลย ทั้งหมดเป็นเปลือกหอยหมดเลยนะผู้ใหญ่
ครับ ใช่ครับเพราะช่วงอ่าฤดูมรสุมนะฮะคลื่นแรงๆเนี่ยคลื่นจะซัดเปลือกหอยขึ้นมาเกยบนเนี้ยกองพะเนินเลย
ครับ
น่าจะปลายปีชาวบ้านเขาก็จะใช้เวลาว่างนะฮะโกยไปแต่งพื้นที่มาขนไป
ให้สวยงาม
ใช่ครับ
แล้วประภาคารด้านหลังอ่ะ
ด้านโน้นก็เป็นประภาคาร
ผู้ใหญ่
ใช้เป็นสัญญาณสำหรับชาวประมง
ครับ
ว่าบริเวณนี้มีแนวโขดหินมีหน้าผาอยู่
อืมนี่ไง
ครับผมแล้วด้านนู้นก็จะเป็นหน้าผาเขาจมูกลิงนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราถ้าเราขึ้นไปบนประภาคารเราจะมองเห็นได้ชัด
ครับ เห็นหมดเลยนะบริเวณนี้เป็นเหมือนแบบวิวสวยออกไปเลย
ครับผมแม้ ถูกต้องครับแม้แต่ประภาคารก็ใช้โซลาร์เซลล์นะ
อ่า
เป็นโซลาร์เซลล์ที่ให้แสงสว่างกับเรือประมงครับ
เวลาส่องไฟนะให้เห็นให้เรือเห็น
เห็นประมาณแปดไมล์ทะเลครับถ้าทะเลดีๆนะไม่มีฝนเนี่ยประมาณแปดไมล์ครับก็สบายๆสำหรับเรือเดินทะเล
ครับ ก็เรียกว่าจุดนี้ก็เป็นจุด
ครับผม
ท่องเที่ยว
ครับผม
จุดเช็คอินได้
ครับผม
มาถ่ายรูปต้องบอกวิวสวยมาก
ถ่ายรูปครับผม
โอ้โห สวยงาม
เย็นครับตรงนี้เย็น
สวยงาม โอ้โหวันนี้ครับเรียกได้ว่าได้มาเกาะจิกได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ได้เที่ยว
แน่นอนครับ
ในสถานที่สวยๆงามๆของประเทศไทยอีกด้วย
ครับผม ครับผม
ต้องบอกเลยว่าสถานที่ดีๆแบบนี้ครับที่มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีการใช้พลังงานสะอาดรวมถึงความร่วมมือร่วมใจ
ครับผมครับผม
ของคนในชุมชนก็ต้องมีรางวัลการันตีหน่อยละ
ครับ ครับผม
สดๆร้อนๆเลยเพิ่งได้มาคืออะไรครับผู้ใหญ่ครับ
ครับเป็นรางวัลลูกโลกสีเขียวฮะประเภทชุมชนครับครั้งที่
ครับ
ยี่สิบสอง ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก
น่าล่าสุดเลยนะครับ
ล่าสุดนะฮะ ของของอ่าสถาบันลูกโลกสีเขียวของปตท
อ่า
ครับผม ครับ
แล้วพอได้รางวัลมาสดๆร้อนๆปีที่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ครับคือเรารู้สึก ดีใจภูมิใจนะฮะกับกับงานที่เราต่อสู้มาชาวบ้านทุกคนมีส่วนร่วมเหมือนเรามีโอกาส เป็นต้นแบบ
ครับ
เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็เผยแพร่ ให้ชุมชนเครือข่ายต่างๆนำไปต่อยอดนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันทีนี้ไม่ไม่เฉพาะแต่เมืองไทยนะฮะ
อืม
แม้แต่ ทางสำนักข่าวอัลจาซีราของตะวันออกกลางก็มาถ่ายทำข่าว
อืม ครับ ที่นี่เลย
ที่นี่ครับผม
กับผู้ใหญ่เลย
ครับผม
เรื่อง
เกี่ยวกับพลังงานทดแทน
ครับ
แล้วก็ต่อยอดไปเรื่องการขายเครดิตคาร์บอน
โอ้โห
ครับผมแล้วก็มีสำนักข่าวจากเยอรมันครับผมแล้วก็ ก่อนก่อนที่ทางเกาะจิกจะได้รางวัลอ่าลูกโลกสีเขียวเราก็ไปได้รางวัล Thailand Energy Award
โอ้โห
ของปีปีสองห้าหกหก นะฮะแล้วก็ไปได้ที่สองของอาเซียน
โอ้โห
เป็นอาเซียน Energy Award
โอ้โห
ครับผมอ่าล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไป เขาเรียกว่าไปเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยน
ครับ
กับทางหมู่เกาะทางภาคใต้
อ่า
คือหมู่เกาะในในประเทศไทยแหละสามสิบกว่าเกาะเกี่ยวกับพวกที่ทำท่องเที่ยวเพราะตอนนี้กระแสเรื่องการการท่องเที่ยวที่มีคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์
อ่า
กำลังเดินหน้านะฮะ
กำลังบูมมาก
กำลังบูมมากครับผม
ทุกคนให้ความสนใจมาก
ครับผม
ผู้ใหญ่คิดว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่เกาะจิกแห่งนี้ทั้งตัวผู้ใหญ่เองแล้วก็ทุกคนในชุมชนอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ย พอดีแล้วหรือยังครับ
ผมว่ายังยังเรายังต้องต่อยอดต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มขีด
ดีแล้วก็ต้องดีขึ้นไปอีก
ดีแล้วต้องดีขึ้นไปอีกคือเพื่อ อ่านอกจากเราเราจะช่วยตัวเราแล้วเนี่ยเรายังต้องต้องช่วยที่อื่นช่วยโลกช่วยอะไรอีกหลายเรื่อง
ครับ อย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้นอกจากจะทำในบริเวณของเกาะจิกเองแล้ว
ถูก ถูกต้องครับ ครับผม
ก็เดินทางไปให้ความรู้เดินทางไปเหมือนแชร์ประสบการณ์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ของเราเองให้กับหลายๆคนหลายๆชุมชนได้เห็น
ครับ อ่ากับ ชุมชนเครือข่ายพร้อมๆกับองค์ความรู้ฮะที่เราขยายต่อ
นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ดีมากๆนะครับคือเรามีความรู้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องนำไปช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ถูกต้องครับ
แบ่งปันประสบการณ์กันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
นอกจากเกาะจิกแล้วจะได้ขยายใหญ่เป็นระดับจังหวัด
ถูกต้องครับ
ระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนั่นเองผู้ใหญ่ครับ
ใช่ครับ ครับ
คำว่าพอดี
ครับผม
ของผู้ใหญ่
ครับ
คืออะไรครับ
ถ้าสำหรับผมนะการ ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราเราพอเพียงแต่คำว่าไม่พอเพียงก็คือองค์ความรู้ที่เราขยายต่อไปทำทำให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมกับประเทศชาติหรือว่ากับโลกมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้คือพอดีของผมไอ้คำว่าพลังงานทดแทนนะมันก็ต้องควบคู่ไปกับการใช้
ครับ
ใช้พลังงานแบบพอเพียง
ครับ
ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะฮะเราก็ต้องมีความพอประมาณมีความพอเพียงนะครับแต่เราก็ต้องไม่หยุดพัฒนาในเรื่องนี้นะฮะครับผมแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะแล้วทุกคนก็จะพบความสุขครับผม
ครับ ผมมาที่เกาะจิกแห่งนี้ แล้วได้ยินว่าเกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆที่ใช้พลังงานทดแทน
ครับผม
อยากจะบอกทุกคนเลยว่าถึงแม้ว่าเกาะจิกจะเป็นเกาะเล็กๆ แต่เกาะจิกทำสิ่งใหญ่คือเริ่มต้น
ครับผม
เริ่มต้นจากเกาะเล็กๆ แล้วก็เครือข่ายขยายไปเรื่อยๆ ระดับจังหวัด อย่างที่ผมบอกระดับประเทศ
ครับ
ระดับโลก ถึงแม้เราจะเป็นคนตัวเล็กๆ ขอแค่เราเริ่มครับ ถ้าทุกคนเริ่มมันจะเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนสำคัญที่สุดครับ โหวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยครับได้รับแรงบันดาลใจ
ครับผม ครับผม
ได้รับความรู้
ยินดีครับ
หลายๆอย่าง รวมถึงได้มาเที่ยวที่สวยๆแบบนี้ด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่แต่ครับ
ครับผม ครับผมครับ
เรียกได้ว่าเกาะจิกเป็นเกาะหนึ่งเลยครับ ที่เป็นตัวอย่างการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ดีเยี่ยม ทั้งด้านเทคโนโลยีและการบริหาร ชาวบ้านมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญครับ ยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย ถ้าใครมีเวลาว่างในวันหยุดยังไม่มีแพลนไปไหน ไม่ควรพลาดครับที่จะมาเยือนเกาะจิกแห่งนี้ นอกจากจะได้พักผ่อนอยู่กับตนเองในบรรยากาศที่เงียบสงบแบบนี้แล้ว ยังได้ความรู้เรื่องพลังงานทดแทนติดกลับบ้านไปอีกด้วยหากคุณผู้ชมคนไหนครับสนใจความรู้เกี่ยวกับการทำงานด้านการอนุรักษ์ดีๆแบบนี้ สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายลูกโลกสีเขียว ได้ที่ Facebook Page สถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับสำหรับวันนี้รายการพอดีหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับ ถามว่าที่ชุมชนเกาะจิกใช้พลังงานทดแทนอะไร หนึ่ง พลังงานลม สอง พลังงานแสงอาทิตย์
พิมพ์คำตอบพร้อมบอกว่าชอบช่วงไหนของรายการเพราะอะไรผู้ที่ตอบคำถามถูกและให้เหตุผลโดนใจทีมงานรอลุ้นรับของรางวัลจำนวนสองรางวัลไปได้เลยสามารถตอบคำถามผ่านทาง Facebook รายการพอดีได้ตั้งแต่ตอนนี้และติดตามรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลท้ายรายการในสัปดาห์ถัดไปได้เลย
สนับสนุนโดย
ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เครดิตคาร์บอนนะฮะก็คือพวกก๊าซเสียที่เราสามารถกักเก็บหรือลดหรือหยุดได้แล้วเราได้คู่สัญญาเป็นบริษัทผลิตโทรศัพท์บริษัทหนึ่ง
อืม
ในประเทศสหรัฐอเมริกาฮะเราขายด้วยสัญญาสิบห้าปีได้ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐคือคิดเป็นเงินไทย
อืม
หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท
อืม
เราก็เอามาช่วยชุมชนนะโดยสนับสนุนชาวบ้านที่ใช้ไฟเนี่ยหน่วยละสองบาทโอเคชาวบ้านมาจ่ายค่าไฟหน่วยละสิบสามบาทเราคืนให้ตอนสิ้นเดือนหน่วยละสองบาท
อื
เขาจ่ายสิบเอ็ด
ม